สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน บ่ายนี้มาพบกับผมครับ เคียงเอกพล เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิสรายการก็จะพูดคุยเกี่ยวกับบทวิเคราะห์และภาพรวมราคาทองคำนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มมาดูกันที่ราคาในประเทศกันก่อนนะครับ ราคาสมาคมนะครับผม ประกาศครั้งที่สาม ตอนบ่ายโมงครึ่ง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยครับ รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยถือครองล่าสุดที่ หนึ่งพันยี่สิบสามจุดห้าสี่ ตัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีซื้อหรือขายออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาทองคำออสซิลิสกันบ้างนะครับ ออสซิลิสนะครับผมช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ออสซิลิสรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม อ่ะ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับ เงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับ จากเมื่อเช้านะครับ ที่จะอยู่บริเวณ สามสิบสามจุดสี่ห้า สตางค์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามห้า นะครับผม ก็ตรงกันข้ามกับนี่นะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ที่ตอนนี้กำลังจะทะลุแนวต้านเดิมนะครับ ที่บริเวณ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า นะครับผม ก็อันนี้แหละครับที่จะเป็นผลกดดันราคาทองคำนะครับ ให้ไม่ได้แบบว่าปรับตัวขึ้นไปได้มาก ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนของคืนนี้กันบ้างนะครับผม คืนนี้นะครับมีข่าวจับตาน่าจับตามองเนี่ย ตอน อ่าเวลาเนี่ยทุ่มทุ่มครึ่งนะครับ โดยมีตัวเลขที่ควรจะต้องเฝ้าจับตามองเลยคือ ดัชนีผู้บริโภคนะครับผม หรือตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวเลขที่คาดการไว้เนี่ย จะต่ำกว่าความเป็นจริงครั้งก่อน ก็จะส่งผลบวกกับราคาทองคำนะครับผม หากเป็นไปตามนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อ่าทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับผม ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับผม จากกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมงนะครับ ราคาทองคำนะครับ จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจากกราฟเนี่ยช่วงเช้านะ ราคายังคงไซด์เวย์นะครับผม ยังวิ่งอยู่ในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ช่วงบ่ายเนี่ยเริ่มจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แต่ยังมองว่า ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นเพื่อ rebound นะ แล้วอาจจะมีการย่อลงต่อ เพราะว่าแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับผมที่กำลังแบบว่า ดูดูอยู่ว่าจะซื้อที่ราคาไหนนะครับ ในกรณีที่ ไม่ไม่ไม่ได้ถือไว้อยู่เลยนะครับผม ก็จะแนะนำบริเวณแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับผม หรือถ้าเป็นเงินบาทคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แปดสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่แนวรับอีกแนวรับหนึ่งนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญนะครับ หรือถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรับ ที่แนะนำนะครับ หากราคาย่อลงมานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวต้านกันบ้างนะครับผม แนวต้านนะครับ จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ หรือเป็นเงินบาทคร่าวๆก็ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ กับอีกบริเวณหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ หรือถ้าเป็นเงินบาทก็ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ นะครับผม ซึ่งเราก็จะต้องมาดูนะครับว่าวันนี้ นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ เพราะคืนนี้จะมีข่าวในส่วนของตัวเลข ซี พี ไอ ครับผม หากราคาออกมารุนแรง ราคาทองคำก็จะแกว่งตัวรุนแรงตามไปด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าบริหารพอร์ตกันให้ดีนะครับผม ดูแนวรับแนวต้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ทางบริษัทออสซิลิสเนี่ยก็จะเปิดซื้อขายทองคำแท่งระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงตีสี่ก่อนจบกันไปก็สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับผมที่สนใจที่จะเปิดบัญชีการลงทุน หรือมีข้อมูลสอบถาม อยากที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อสอบถามได้ที่ข้อมูลที่อยู่ที่ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม หรืออยากจะ มีข้อเสนอแนะติชมกับทางทีมงานก็สามารถแจ้งได้ทางใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ